ลุยเลยเพื่อน เจ้าออกฟาดอือตอนนี้ assassin ของเราไปปาดนักธนูโอ้ยป้องกัน กลางโล่ครับผม เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม War Tactics เจ้าตัวไม้ขีดรวมกลุ่มวิวัฒนาการต่อสู้ นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับในเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เริ่มต้นจากเจ้าตัวไม้ขีดตัวเล็กๆ เราจะต้องค่อยๆพัฒนาไปจนกลายเป็นกองทัพขนาดใหญ่ มีหลากหลายอาชีพหลากหลายความสามารถ เพื่อใช้ถล่มกองทัพศัตรูให้ราบคาบไปเลยนั่นเองนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมนี้จะน่าสนุกกันแค่ไหนนะครับผม ไป ต่อสู้จ้าฟันมันโชะโชะเออตัวไหนตายก่อน อุ๊ย เรียบร้อยตายเกลี้ยง นี่คูณเงินสี่เท่าครับผม เราสามารถทำการรวมร่างนักรบกันได้ครับผมเฮ้ย อัปเกรดมาแล้ว โอ้ย เป็นสองตัวอืมนี่ก็คือการแพ้ทางชนะทางกันนะ ไปเลยจ้า โจมตีครับผม นี่ด้านบนฟัน ด้านล่างก็โดนครับผม โอ้ย ตาย เฮ้ย อือกำลังโดนลุม เฮ้ย กลับมาเร็วเข้า เฮ้ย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 โอ้โห เกือบแย่ครับผม โอ้ย แล้วก็แคมป์อะไรเอ่ย อืม มีการเปิดกล่องครับผม สองพันเจ็ดร้อย ได้นักธนู อีกทีสิ เฮ้ย นักดาบ อ่า ดูโฆษณาฟรีเปิดอีกตัวหนึ่ง ได้นักดาบมาอีกหนึ่ง นักดาบรวมร่าง ฟราบ นักดาบสี่ตัวรวมกัน เฮ้ย กองทัพสี่ตัวครับผม มาประจำแนวหน้า นักธนูอยู่ด้านหลังแบบนี้ โจมตีเลยเพื่อน เอาละลุย ทหารมาอย่างเพียบ โอ้โห แค่ตรงกลางก็ชนะชิวๆ ยิงมันชึกเอือผ่านแบบสบายๆ โอ้โห บวก Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ New Power มี Slot Machine ลองหมุน spin ดูสิปะปราบ ได้เป็น ไฟฟ้าครับผม skill หรือเปล่า เอาละเก็บตังค์ไว้ก่อน ลุย นี่อะไรเอ่ย Power Up Damage จะบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก็บไว้ก่อนไม่จำเป็น อุ้ย รู้สึกว่าศัตรูจะมีตัวป้องกันอยู่ สองตัวด้วยนะ ลุย ตัวโล่ครับผม มา ตัวโล่ด้านบนนี่ต้องเอานักธนูยิงใช่ไหม อืมอืมตายหมด โอ้โหโดนลุมโอ้ย ปลดล็อกตัวโล่ครับผม โอ้ย ยังเป็นตัวกระจอกอยู่ ต้องรวมร่างเยอะๆ อุ้ย มีตัวระดับ rare แล้วก็ระดับ epic legendary อืม กว่าจะได้นี่ต้องยังไงกันบ้าง ทำการเปิด silver pack กันเถอะ ไปเลยเพื่อน กล่องหายาก โอ้โห ได้ตัวปืนมาครับผม ต่อไปกล่องระดับธรรมดา นี่ นักดาบมาอีก โอ้โหสองตัวกันเลยทีเดียว มา เจ้านี่ shotgun อยู่ด้านหลัง ไปเลยจ้า ลุย มาเลยเพื่อน shotgun ด้านหลังยิง ปุ้งโอ้ยโอ้โหต้องตายแล้วกองทัพนี้เริ่มจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ อืม รางวัลประจำวัน แล้วก็ร้านค้าครับผม นักธนูสองตัวรวมกัน มานี่แหละคราวนี้ ยิงแบบ แนวหลังของเรา ค่อนข้างจะโหดจึ๊กจึ๊กเอือว่องไวเหลือเกินเดี๋ยวเราก็เปิดกล่อง silver กันต่อเลยจ้า โอ้โหตัวโล่มาอีกหนึ่งกล่องธรรมดาด้วยตัวโล่ครับผมแล้วก็ฟรีหนึ่งครั้งนักดาบมาอีกหนึ่งคราวนี้ก็ นักดาบสองตัว นักดาบสี่ตัวครับผมนักดาบแปดตัวรวมกัน โอ้ยเลื่อนขั้นครับผมใส่หมวกใหม่นักธนู อยู่ด้านหลังส่วนตัวโล่อยู่แนวนี้ลุย นี่ตัวกระบองเดินช้าแต่ฟาดแรงครับผมโอ้โหแป๊บเดียวได้เก้าร้อยสามสิบหกเริ่มจะได้เงินเยอะตัวโล่สี่ตัวรวมกัน เอาละกลายเป็นกองทัพขนาดใหญ่ไปเลยเพื่อนโจมตีล่างโจมตีบน ด้านบนนี่สบายอยู่เฮ้ยนี่มันโอ้โหโอกาสได้เจ้าตัวปืนนะผมกล่องพิเศษอ่าได้มาเป็นตัวนี้โอ้โหตัวปืนสองตัวอืมแล้วก็มีเงิน แปดพัน ไปเพื่อนเอ้ยตัวปืนทั้งสองตัว แม่จะโหดไปไหนกองทัพนี้อุ้ยได้แบบว่าขวดน้ำยามาครับผมนี่ตัวปืนสองตัวรวมล่างเอาละปืนคู่เปิดกล่อง silver ได้ตัวปืนมาอีกหนึ่งเอาละตัวปืนรวมกัน เจ้าปืนสี่ตัวรวมล่างโอ้โห กลายเป็นปืนอะไรวะเนี่ยขั้นสามครับผมต่อสู้กับเจ้าออกตัวใหญ่ มาต้องใช้ปืนถล่มเฮ้ยโอ้โหยิงก่อนสกัดแนวหลังอุ้ยโดนทุบกระเด็นอ๋อ เฮ้ยได้กล่องด้วยโอ้ยนักดาบ Orc Warrior ปลดล็อกแล้วก็คราวนี้สู้กันก่อนเลยละกันมาได้เจอเจ้าออกอืมครั้งนี้นี่อุ้ยทีมของเราได้เปรียบ ยิงเข้าไปโอ้โห ไม่ตายสักตัวมีเงินหมื่นสองได้เวลาเปิดนะผม silver pack เอ้ยตัวปืนเจอเจ้าออกกันอีกแล้วด้านล่างอุ้ยตัวปืนเยอะ <laughs> อืมยังไงก็ชนะสบายๆแทบไม่ต้องอัปเกรดอะไรเลยนะลุย ยังสบายๆอยู่ อืมดูการต่อสู้ชิวๆเพลินๆไปนะ โอ้โหเลเวลสิบสามคราวนี้เปิดเลยเพื่อนโอ้ยตัวโล่อีกตัวหนึ่งนี่ มาโล่อีกตัวหนึ่งเจ้าโล่ รวมล่างลุยเลยเพื่อน เดี๋ยวเราจะต้องต่อสู้กับบอสอีกตัวหนึ่งนี่ skill โอ้โหอะไรวะเนี่ยโล่สุดแข็งแกร่งอืมมี skill แบบนี้ด้วยอืมคราวนี้มาสู้ที่โอ้โหริมทะเลเจอกับเจ้า Orc แล้วก็ assassin นักฆ่า เฮ้ยป้องกัน นี่กลางโล่ครับผม อู้เหมาะกับการเป็นสายแทงอุ้ย assassin มันมาปาดตัวด้านหลังของเราอืมคราวนี้ปลดล็อกนินจาขอดูสมุดกันหน่อยโอ้ระดับ rare นี่มีตัวอื่นกันด้วยนะแต่เรานี่เปิดไม่ค่อยจะได้ได้เวลาเปิด silver pack เฮ้ยได้ออกมาแล้วอันนี้ด้วยอือหืออีกตัวหนึ่งอืมตัวโล่ครับผมนี่กองทัพประมาณนี้ไป ลุยเลยเพื่อนเจ้าออกฟาดอือ นี่ตัวใหญ่ปะทะตัวใหญ่ แล้วก็โอ้ยไปกำจัดแนวหลังโอ้เหือออกโดนธนูยิง อืมตัวแท้งก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเอาละเปิด silver pack นักธนูงั้นเราเลือกตัวโล่ มารวมร่างฟรืบอ่ากลายเป็นเจ้าโล่สี่ตัวนักธนู มารวมร่างกัน นี่นักธนูสี่ตัวโล่ทั้งแปดรวมร่างโอ้โห โล่ที่แข็งแกร่งที่สุดไปเพื่อน โอ้ตัวโล่ที่แสนจะถึกด้านหลังระวัง เอื้อโอ้โห โดน assassin ปาดด่านที่สิบเก้าใกล้จะเจอเจ้าบอส มารีบลุยกันก่อน นี่บึ้งเข้าไปโอ้ยโอ้โหสำหรับตอนนี้นี่เดี๋ยวเราก็เปิดเลยเพื่อน assassin นินจา ได้ assassin มาหนึ่งตัวมาคราวนี้ very hard ด่านยี่สิบน่าจะเจอบอสเพิ่มพลังไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยเพื่อนด่านยี่สิบเอ้ยปะทะโอ้โหฝูงออก เออตอนนี้ assassin ของเราไปปาดอืมนักธนูโอ้ยวิ่งก็โคตรเร็วดีเลยนะเนี่ยตัวนี้ขออีกสักด่านหนึ่งแล้วกันนะลุย เลเวลยี่สิบเอ็ด อืมตอนนี้ศัตรูก็โอ้ยยังกระจอกกระจอก assassin เริ่มจะเยอะ เฮ้ยกองทัพ ยังเหลือสบายโดนปาดอยากจะได้ assassin เพิ่มมาอีกสักตัวโอเคนะครับผมก็สำหรับในเกมนี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้กันก่อนนะเป็นการต่อสู้กับกองทัพตัวไม้ขีดที่เพลิดเพลินจริงๆถ้าอยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่กันด้วยนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ